บันเทิงรายวันสวัสดีครับ แฟนๆ แห่กรี๊ดสนามบินสุวรรณภูมิแทบแตก ลิซ่าแบล็คพิงค์แลนดิ้งถึงไทยแล้ว น่ารักเป็นกันเองมาก มีรายงานว่าช่วงบ่ายนี้วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ศิลปินสาวคนเก่ง ลิซ่า ลลิษา มโนบาล หรือลิซ่าแบล็คพิงค์ได้เดินทางถึงสนามบินสุวรรณภูมิเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่ามกลางแฟนคลับไปรอต้อนรับอย่างมากมายและอบอุ่นโดยลิซ่ามาในชุดฮู้ดสีเหลืองพร้อมโบกมือทักทายแฟนๆ ที่มารอบริเวณทางออกประตูที่ เก้า ด้วยความน่ารักและเป็นกันเอง ซึ่งทราบว่าพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม ลิซ่ามีตารางอีเวนท์ที่ศูนย์การค้าไอคอนสยาม ก่อนที่จะขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ Blackpink World Tour ร่วมกับ สาม สาว เจนนี่ โรเซ่ และจีซู BLACKPINK ในวันเสาร์และอาทิตย์ที่จะถึง ขอบคุณครับ แล้วพบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ